โก๋แก่ให้โจทย์เราทำหนังเพื่อสร้าง awareness อะไรก็ได้เกี่ยวกับวัยรุ่น เราลองทำ research กับเด็กม.ปลาย 30 คน พบว่าเรื่องหนึ่งที่วัยรุ่นยัง suffer มากที่สุด ก็ยังเป็นประโยคคู่บ้านคู่เมืองแสนคลาสสิกเหล่านี้
เรียนหมอสิลูก
เรียนศิลปะเรียนดนตรี แล้วแกจะกินอะไร
ได้ ถ้าชอบให้เด็กเป็นหมอนักอะเดี๋ยวจัดให้
ผมจะสอบหมอ พ่อจะได้มีอะไรไปอวดป้าข้างบ้านได้ไง
แต่แกชอบเล่นดนตรีนี่ แกทำแล้วมีความสุข แกต้องทำมันต่อไป
ไม่พ่อ ผมไม่สนใจ ผมจะทำเพื่อพ่อ ผมไม่อยากมีชีวิตของตัวเอง
แกเล่นสมสายฉันดูเดี๋ยวนี้ ถ้าแกตีคอร์ด B minor ไม่ได้ แกไม่ใช่ลูกฉัน คอร์ดง่ายๆแค่นี้ แกก็เล่นไม่ได้ และยังแอบไปมั่วสุมติวชีวะกับเพื่อนแกอีก แกชอบมันมากนะใช่ไหม
อย่าทำเดวิด ไม่เดวิด
แกคิดว่าฉันโง่มากสินะ
ไม่พ่อ ผมอยากเป็นหมอ ผมอยากเป็นที่เชิดหน้าชูตาให้กับวงตระกูล ผมอยากให้พ่อหน้าใหญ่ในวันเชงเม้งรวมญาติ
ความมั่นคงมันคือสิ่งที่แกต้องสร้างขึ้นมาเอง ถ้าแกตั้งใจและขยัน อาชีพอะไรมันก็มั่นคงทั้งนั้นแหละ แกฟังแต่หัวใจคนอื่น แต่แกเคยฟังเสียงหัวใจของตัวเองบ้างไหม
ผมขอโทษ ผมจะไปเป็นมือกีตาร์วง post-rock
ซึ่งพอปล่อยไปแล้ว วัยรุ่นชอบสัส แชร์กันให้รึมโดยไม่ต้องจ่ายเงินค่ามีเดียสักกะบาท สุดท้าย เราหวังว่าพ่อแม่รังแกฉันในจักรวาลคู่ขนาน จะทำให้พ่อแม่ในจักรวาลนี้เข้าใจลูกตัวเองบ้างไม่มากก็น้อยครับ สวัสดี